สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมที่เคารพรักมักในการหาอยากหากินครับผม มื้อนี้ผมจารย์หลอดพาลุยครับโตลง สีลงโค้งครับ ลาปรากฏข้างครับผมมื้อนี้ กำลังเตรียมการครับผม หยอดน้ำมันหลอกครับ ซ่อมหลอกครับผม
โอ้ของไงหลอกตายเลย
<laughs> ของใหญ่หลอกตายครับ งัดกระบอกขึ้นครับผมท่านผู้ชมมือนี้ ของผมก็ขาด จังไดก็รอลุ้นรอชมไปนำกันเด้อครับว่าสิโชคสิมานบ่ครับมื้อนี้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับใสสวยครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ โอ้โห ครับสุดยอดเลยครับ โอหลงจัดแล้วครับ โอหลงนี่แน่นอนอะไรครับผม ฝีมือสุดยอด เหยื่อทำเองก็สุดยอด ครับ เฮ้ยครับใส่สวยครับผม สุดยอดครับ ลุ้นไปเรื่อยๆครับผมท่านผู้ชม เขาทาเลย สู้ดีเป็นดีเลยครับมาอีกแล้วครับผมโปหลง โอ้ยมือเปื้อน ใสสวยครับ หือครับ อัดสุดยอดเลยครับโอ้ยครับ โอ้ย ฝีมือขนาดเลยครับโปหลงครับ มาน้ำเพิ่นบ่มีผิดหวัง กำลังใส่เหยื่อโยนยา หอมเป็นหอม สุดยอดเลย ครับรอลุ้นกัน ต่อไปครับผม ท่านผู้ชม อุปสรรคในการหยอดปลามาแล้วครับ แดดปีๆมาแล้วครับ เอ้ย ยังฝ่าห้องพร้อมครับ จะเป็นยังไงล่ะผลงานมื้อนี้ครับผม ฟ้าครึ้มฝนมาแล้วโปลงเลย น้อยสิได้หาหม่องหลบในเฮาตานี่ เฮ้ย ตะยานครับ ปลากำลังกินดีทั้งขาดทั้งหลุดครับผมท่านผู้ชมเอ้ย เป็นอุปสรรคในการถ่ายทำครับผมมื้อนี้ มืดฟ้ามืดฝนครับ ฟ้าฮ้อง เศร้าตกปัญญาตกมาอีกแล้วครับสิตกมาอีกแล้วครับตั้งเข่ามาอีกแล้วครับ ไข่ตะบัวแหวครับผมมื้อนี้ ยังไงก็รอชมแต้มรวมเด้อครับ โปลงโบดเบ็ดอยู่ครับ เบ็ดกอครับผม รอชมแต้มรวมครับ ครับผมสรุปแต้มรวมมื้อนี้ครับ4แต้มครับคนละ2แต้มครับผมมื้อนี้ ฝนก็ตกครับ นี่ครับโอ้ย โปหลงได้ตัวใหญ่ครับผมโปหลงก็ได้ ใส่สวยๆเลยโปหลง ผมได้ตัวน้อยครับ นะครับ พอได้แบ่งกันกินครับผม พอได้ป่นพอได้ก้อยครับผมท่านผู้ชม วันนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเด้อครับกับโปหลงครับ
ครับสวัสดีครับ
โปหลงว่างงานจังพบพ้อกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ